พริก โดยท่านกำนันหน่อง <laughs> นี่ครับ เอา ไข่กับกระเทียมที่เราเจียวที่ใส่เข้าไป โอ้เหมาะครับพี่น้องเอ้ยสีสันวันดอก ดาดาดา น้องสวัสดีสวัสดีมาพบกับช่องไก่ชาววังแล้วครับวันนี้โอ้โหหั่นอย่างก่อนนะครับเนี่ยปลายี่สกครับไซส์หกโล ใหญ่ขนาดเลยนี่ไซส์เล็กแล้วนะครับ สั่งเข้ามาเขาว่าอันนี้ไซส์เล็กที่สุดแล้วหกโลแต่ใหญ่สุดสิบสองโลครับ พี่น้องคือพอสิบสองโลมันจะขนาดไหน อันนี้เขาจะมีเมนูลาบป่าลาบปลายี่สกแต่คงลาบลาบหมดนี่บ่หมดแน่ครับคงกินบ่เสี่ยงแน่อาจจะลาบครึ่งหนึ่งนะครับ โอ้พี่น้องมาติดตามกันเลยนะครับลาบปลายี่สกไซส์ขนาดนี้เดี๋ยวผมจะต้มหัวปลาตัว อ่ามาติดต่อแล้วมาติดตามนะครับว่าเขาจะเนี้ยจะได้ต่อ มาเลยครับพี่น้องมาเลยครับ นี่ครับวันนี้พี่น้องทีมงานคุณภาพของมาแล้วกำนันนอง <laughs> มือ คอดเก็ต พี่น้องครับ เก็ตมันใหญ่ขนาดเลยมันโอ้โหใจจ้อนขอมาได้ต้องมีดเลยนะครับเนี่ยมีดแตะออก อ่า เก็ตนี่เขาห่วงนะครับพี่น้องติดตามต่อไปว่าเก็ตเขาห่วงเพราะอย่างนี่เดี๋ยวไปติดตามกันเลย เอาละครับพี่น้องเอามาพอน้ำพริกลาบป่าของน้ำมีห้อง ครับกับ เนี่ยฮะก็จะมีกระเทียม ข่าตะไคร้ อันนี้กะปินะฮะกะปิเขาไปจีมาจีมันหอมๆขาดไปได้เลยครับมะแขวน แกนหอมปอมหรือเม็ดผักชีเนี่ยอันนี้พริกนะครับพริกคั่วพริกเขาไปคั่วก่อนคั่วให้มันหอม ครับ มาลงมือกันเลยครับ อ่าครับพี่น้องพริกลาบใส่เกลือไปน้อยหนึ่งนะครับเกลือไปน้อยหนึ่ง มา การกันเลย ข่าตะไคร้ทำไปก่อน เอาละครับพี่น้อง ละเอียดละครับ ขั้นตอนสุดท้ายเลย กะปิครับใส่ไปเลย ครับ ใส่ไปก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย โอเค โอ้พี่น้องพอดูครับ <laughs> กำนันน้องกำลังหั่นเก็บพอเขียงอันนี้ใหญ่แล้วครับต้องสับครึ่งครับมันเลยเขียง อือหือ โอ้ยตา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 ย ตัวใหญ่เลยเกิน เขาจะลาบน่าจะแค่ครึ่งเดียวพอครับมันกินแบบเสียงแน่นะครับ อีกครึ่งหนึ่งเขาอาจจะมีเมนูอื่น อือหือ นี่นะครับเดี๋ยวเขาจะแตะละ แตะเอาจิ้นมันออก โอ้พอจิ้นมันเห็นก่อนครับอือหือ ป่ามตัวใหญ่ก้างนี่มันจะมีแค่ก้างหลักๆนะครับมาจี้ว่าก้างมันจะนักนะ ก้างนี่แทบจะบ่มี เนี่ยมันจะมีก้างตรงพุงมันแค่นั้นเองครับ เพราะป่ามตัวใหญ่ครับ แต่ถ้าตัวน้อยๆนะก้างมันจะนักครับ โอ้โหดูจิ้นให้ก่อนครับ โอ้โห อืม นี่มีน้องมาดูจิ้น สดๆเลยนะครับ <laughs> มาจากอ่างอ่างบางพระครับอ่าเจ้าหมู อันนี้อูคือเจ้าหมูไปไปตกมาวันนี้เขาได้สิบสองตัว รวมละย่างน้ำหนักรวมได้เก้าสิบเจ็ดกิโลครับโอ้โห <laughs> เซียนครับคนนี้เซียนฝีมือ เนี่ยครับพี่น้องอันนี้ที่อันนี้บัจจิแมนกลางนะครับมันเป็นเส้นเส้นมันก้างบ่มีเลยครับเนี่ยเนี่ยมันมีก้างเลยครับ ก้างไม่มีเลยเนี่ย อันนี้ก็ลาบได้เลยนะครับก้างบ่มีเลย ใส่ โอ้เนื้อสดขนาดใสติ๊งๆโอ้โหมาอีกชิ้นหนึ่ง เนี่ยก้างมันบ่ที่มีนะ เนี่ยอ่าปลามตัวใหญ่เนาะ ส่วนมากก้างมันจะอยู่ตัดนี้ครับ ก้างมันจะอยู่ตัดนี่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 เนี่ยพุงเนี่ยก้างอยู่ตรงเนี้ยอืมกากนี้มันนี่เนี่ยผมมีก้าง อันนี้เดี๋ยวส่วนนี้เขาจะไปต้ม นี่อันนี้ต้มนี่เขาจะต้มนะครับพุงไส้วันนี้เขาจะต้ม ส่วนนี้ก็คือของเด็ดเลยครับต้องลากทราย <laughs> ต้มเหมาะขนาดนะครับ กำนันน่องลำบากด้วยปลาตัวใหญ่ อันนี้เอาเสียนมามาแล้วนะครับเสียนทำป่าแล้วนี่กำนันน่องเนี่ย โอ้ ส่วนนี้ส่วนนี้ต้มเหมาะขนาดพี่น้องเอ้ยต้องลากเป็นห้องแบบต้องลากสายในส่วนเนี้ย มันจะมันนะครับ นี่นะครับลาบแล้วครับพี่น้อง ไป กินสดๆเด้อดู
ลาบปลาตัวใหญ่เขาไม่ต้องหั่นครับหั่นมันกระเด็น
อืม
หมอเรียนหมอรู้
อันนี้แค่ลาบแค่ครึ่งเดียวเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวพอได้เต็มกระมังเลยนะครับ น้องครับนี่นะครับบีบมะนาวใส่ไปตัวเด้อ นี่ ลาบแล้วบีบมะนาวใส่ตัว สูตร ชาววังครับ
เม็ดมันต้องใส่นะครับ
ใส่ <laughs> เม็ดใส่กับขมอ่ะ เม็ดใส่นี่มันยังดีเลยเหรอ อ่า ลาบไปเรื่อยๆ
ใส่มะนาวแล้วป่าก็จะซับง่ายอันนี้ของห้องมันลาบส้ม
อืมลาบส้มครับ เดี๋ยวติดตามไปเรื่อยๆได้พี่น้อง
แต่ว่าอันเขาอยู่ได้แหละตัว
นี่พี่น้องลาบเสร็จแล้วหอก็มาปั้นน้ำเลย
เบียร์เนาะ
นี่
เขียนเองก็ยังไม่ได้
ปั้นน้ำออกครับ บีบน้ำออกเด้อน้ำนี่เดี๋ยวเราจะใส่ต้มป่าครับ นี่ พอเห็นก่อนพอเห็นก่อนนี่นี่นี่ นี่ครับบีบเอาบีบเอาน้ำออก
มือผมล้างแล้วเด้อ
<laughs>
ออย
ไกลแล้วพี่ก็
ต้องใช้มือนะครับใช้ถุงมือเพราะมันนะครับ
นี่ครับพี่น้อง ตีตะกี้ต้องสายต้องลากสาย พุง น้ำที่เราบีบเมื่อกี้เนี่ยฮะเดี๋ยวเขาจะเอามาต้มเลย เหมาะขนาด เนี่ยเครื่องต้มอันนี้เราก็ใส่ไปละข่าตะไคร้ ใบมะกรูด พริก ใส่ไปแล้วครับเดี๋ยวมาปรุงรสทำกำ นี่เก็ดป่าพี่น้องเอามาทอดเด้อครับ รอชมต่อไปว่ามันจะเป็นแบบไร โอ้โหไซส์เตาเหรียญห้าเหรียญสิบเลยโลเก็ดป่า ทอดให้มันกรอบนะครับ จะเป็นมันไหม้นะครับไหม้มันจะขมเนอะพี่น้องเด้อ เอาละครับพี่น้องนี่ กรอบแล้วเด้อ
ไอ้
ม้วนละกรอบละ ตักออก
โอ้ยต้องเลย
เจอต้องมันอยู่มันเข้าคนละกาเขาก็
ก็ปลามานี่เลย
เออปลาประเทศอะ
พี่น้องอันนี้เด้อ ไข่กระเทียมเจียวลงไปครับนี่ สูตรชาววัง หอม โอ้ยถ้ากินทะลุจอเลยเนาะ หอม
จะต้มปลาแบบหม้อไหว
ตัวใหญ่กว่าป่า
ขนาดเอาก็แบบ
นี่นี่งั้น
โอเคครับเหลืองละพี่น้อง
เดี๋ยว
เหลืองแล้ว ขั้นตอนต่อไป ผัดน้ำพริกด้วยเด้อพี่น้อง ลาบปลา ผัดน้ำพริก โอ้โหผัดน้ำพริกหอมนะครับ
สุดยอดเลย
หอมสุดยอดครับพี่น้องน้ำพริกโอ้โหไร้ขนาดเลยครับน้ำพริก หอมหอมหอม โอเคผัดน้ำพริกหอมแล้วอ๋อ เรียบร้อย ไล่เลยครับน้ำพริก ครับพี่น้อง ยำนี่ก็ยำแล้วเด้อ ใส่ไปครับ น้ำพริก โอ้ย โดยท่านกำนันหน่อง <laughs> เอ๊ ให้ว่าใส่หมดก้าหน่อง จิ้มไปจิ้มจิ้มพอกันบอก
ครับผม
กลัวมันจะเกินเนาะ
ใส่เรือไปดิพี่ก็พี่น้อยเนี่ย
อืมใส่หมดเลยก็ได้หรอ นี่ยำ
เอาใส่ไปไหนวะ เอาเลยยำเลย
อ่า
เรื่องยำเรื่องเยอะเลยครับตอนนี้
อืม
ยังไม่ได้เปิดเลยจะไป เลยอยากให้มี ลูกสาวคนงามมาอีกคนว่าแล้วบอกไปไหนก็
เติมพริกน้อยนะครับ
อืมไอ้ว่า
ไม่รู้
ไหนๆกันไหนๆแล้วน้ำพริก กลัวเผ็ดกะ <laughs> ลาบเผ็ดๆเหมาะนะ
บอกว่ามันออก ออกแดงๆเดี๋ยวเราเติมมาได้ครับ
อ่าเดี๋ยวเติมได้เนาะโอเค น้ำพริกบะใส่ต้มบ่เก็ด
เขียนเจียวนะครับ
อืม นี่ครับเอา ไข่กับกระเทียมที่เราเจียวที่ใส่เข้าไป โอ้เหมาะครับพี่น้องเอ้ยสีสันหมดดอก ได้ได้ได้ ใส่ปรุงรสด้วย ผงชูรส โอ้โห อันนี้นะเป็นก้อนเลยวะ <laughs>
อ๋อ
อืมโอเค
ยังรู้ ผ่านแค่นี้
ใส่นักมัดนักเลยครับผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลาย โอเค เรียบร้อย ชิมพอก่อนกำนัน
ไปแล้ว
ใส่แล้วเพื่อนอ่าเพื่อนเพื่อนเกียดจิ้มกันแล้ว โอเคครับ
ไปเลยไปเอาเก็บไปดู
เก็บไปใส่เอาไว้กับ
เกตเดี๋ยวเกตเราใส่โรยข้างนอกเพื่อนเดี๋ยวมันจะยมอ่าโอเคครับ เพื่อนเกียรติบอกผ่านก็คือผ่านนะครับ มาพี่น้อง ฮ้อนวันนี้ ให้เวลาจิ้มมันแล้วครับ หน้าตาสีสันมาดู เหมาะขนาดเออ ผมดึงฮ้อนฮ้อน ครับกับเก็ดป่านะครับ เก็ดป่ากรอบๆเอารวยเอาเลยเก็ดป่า แล้วใส่ไปมันยมเก็ดป่ากรอบๆอื้อหือกิน กับกับ มะเขือ คนท้องห้องไม่เขียเหรอ
เขียดแจ้ก็ลาย
เขียแจ้คนหลายแจ้น้ำป่า อ๋อ อันนี้ มะเขือส้มแจ้น้ำป่าเด้อ
เนี่ยคุณที่ทำไปเนี่ย
กินเลย ต้มต้มครับพี่น้อง แน่ ต้มดีที กินเลยเพื่อนโอ้ หมอครับหมอครับเป็นยากพอเด้อ อันนี้เข้ากันหมอครับเนี่ย เข้ากันหมอ
โอ้ยอย่าว่าตาย
เก็ดป่า
เอาขนาด
เก็ดป่านี่เอาไว้ข้างนอกเนี่ยใส่ไปตัวเก็ดป่ากรอบๆ
แต่นี่ก็ ผมไม่ได้ดูอ่ะลุกทุกอย่างแล้วทุกอย่าง
ฟังเสียง เหมาะตื่น เอาเลยครับ อย่างเงี้ยออเดอร์พี่น้องเด้อต้องลองมาผิดหวังครับ ตามสูตรตามนี้เลย ครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหุบกระดิ่งด้วยนะครับ รับรองว่ามีเมนูเด็ดๆมานำเสนอแน่นอน ครับ คลิปนี้ก็สวัสดีแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ